มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะเป็นตัว RS นะคะ กระจังหน้าเขาก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโอ้โหนะคะออปชันเยอะๆ สไตล์เท่ๆของ Jazz เลยนะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะได้พวงมาลัย multifunction จอ touchscreen นะคะรองรับ FM AM USB นะคะบลูทูธได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะให้ดูว่าแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยทุกคน เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เท่านี้เลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะพรมนะคะ ลายสวยๆเลยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ และแจ๊สนะคะ เป็นรถที่ปรับเบาะได้ใช้งานได้ คันนี้นะคะได้แม็กสวยๆใส่ไว้ให้เลย พร้อมยางปีใหม่นะคะ ด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ ภายในห้องสัมภาระของเขานะคะ จะได้พื้นที่ที่กว้างกำลังดีเลยนะคะ ให้ดูว่ามีแผ่นรองยางนะคะ เพื่อทนุถนอมตัวรถได้อีกนะคะ มีไฟส่องสว่างให้เบาะสามารถพับราบไปได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ติดเบาะหน้านะ จริงๆคือจะราบไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ของได้เลยนะคะ เหมาะมากสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาท จบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆนะคะ เป็น JazzRS นะคะ เป็นรถเครื่อง 1,500 cc ปี 2019 นั่นเองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโอ้โหนะคะ ออปชันเยอะๆ สไตล์เท่ๆของ Jazz เลยนะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะได้พวงมาลัย multifunction เพื่อนๆสามารถรับสายวางสายได้ ปรับนะคะต่างๆได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อกับจอทัชสกรีนนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้จะมี Cruise Control ให้ด้วย และตัว RS เขามี Paddle Shift มาให้ด้วยนะจ๊ะ เรือนไมล์เท่ๆเลยนะคะ มี Econ Mode ด้วย นี่เลยนะคะ ปรับใช้งานได้นะคะ ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางจอนะคะ รองรับอะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ FM AM USB นะคะ บลูทูธได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะให้ดูว่าแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยทุกคน เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เท่านี้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ปุ่ม Push Start ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ตรงนี้มี Power Outlet ให้ด้วยนะคะ เกสใส่ของที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ มาดูกล้องหลังกันว่าคมชัดขนาดไหนค่ะ กล้องหลังคมชัดขนาดนี้ ว้าวว้าวว้าวนะคะ นี่ค่ะ แนวนอนนะคะ ช่องแอร์แนวนอนตรงกลาง ด้านข้างก็เป็นแนวนอนด้วยเช่นกันนะคะ Book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ รถประวัติดีๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะแบบนี้เลยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆ มีเก๊ใส่เหรียญให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เปิดมาให้ดูมีเก๊ใส่ของให้ ไฟด้านบนติดทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ม่านบังแดดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เพดานสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะพรมนะคะ ลายสวยๆเลยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ และแจ๊สนะคะ เป็นรถที่ปรับเบาะได้ใช้งานได้ ใช้สอยพื้นที่ในรถได้เยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายนอกเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ เป็นยังไงไปดูกัน โอเคนะคะ ดูมุมนี้กันซะหน่อยนะคะ นี่คือรถบ้านเดิมๆเลยนะ นี่ ให้ดูนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นตัว RS นะคะ กระจังหน้าเขาก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมฟอนต์ RS นะคะ ตรงรุ่นมาให้ด้วย ได้ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะได้แม็กสวยๆใส่ไว้ให้เลย พร้อมยางปีใหม่นะคะ ด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับสวยๆแบบนี้เลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ JazzRS ตรงรุ่นเลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนมีครีบฉลามอีกต่างหากนะ นี่ เปิดท้ายมาให้ดูกัน นี่นะคะ ภายในห้องสัมภาระของเขานะคะ จะได้พื้นที่ที่กว้างกำลังดีเลยนะคะ ให้ดูว่ามีแผ่นรองยางนะคะ เพื่อทนุถนอมตัวรถได้อีกนะคะ มีไฟส่องสว่างให้เบาะสามารถพับราบไปได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ติดเบาะหน้านะ จริงๆ คือจะราบไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ของได้เลยนะคะ เหมาะมากสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะ ใช้ส่งของได้ เดินทางได้หลายท่านนะคะ นี่ ให้ดูว่ารถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำน็อตเขาจะเดิมๆแบบนี้เลยทุกคนนะคะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้อุ่นใจไหมคะ และนี่คืออีกคันนะคะ เป็นรถบ้านเข้าใหม่ประวัติดีมาพร้อมกับ book service นะคะ รถปี 2019 JazzRS ของเรานะคะ ราคาพิเศษเพียง 549,000 บาท ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามกัน วันนี้นะคะ รถคุณภาพดีๆ อีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่ เดี๋ยวพลอยขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แม็กยางลงให้ใหม่แกะกล่องสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ และคันนี้ค่ะออกรถฟรีดาวน์นะคะ เอาไปขับฟรีผ่อนปีหน้าก็ได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ได้ทุกวัยทุกอาชีพจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ